สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูสิรินันท์นิยันตังครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่แปด หน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยนักสัมผัส ปากหนูจิ้มลิ้มน่ารัก เจอใครก็ทักรู้จักทักทาย พูดดีเป็นสีเป็นศักดิ์ปากนั้นรู้จักนับหนึ่งสองสามอ่าวันนี้ครูจะพาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตาใช้ในการมองเห็นมองสิ่งต่างๆรอบตัวของเด็กๆสิคะ เห็นอะไรได้บ้าง มองเห็นอะไรคะ ทีวีใช่ไหมคะอ่าเห็นใครคะ เห็นคุณพ่อคุณแม่ เอาไว้มองหนังสือใช่ไหมคะอ่าต่อไปจมูกค่ะ จมูกใช้ในการดมกลิ่นใช่ไหมคะ อืม เสื้อครูสาวหอมมากเลยค่ะอ่าดมกลิ่นหอมใช่ไหมคะ เด็กๆลองดมกลิ่นเสื้อเด็กๆสิคะอ่าถ้ามีกลิ่นเหม็นเด็กๆไปอาบน้ำนะคะ ต่อไปอะไรคะ ลิ้นใช่ไหมคะ ลิ้นใช้ในการรับรสใช่ไหมคะ เข้าไปในห้องครัวคุณแม่เห็นไหมคะ มีมะนาวนะคะ ลองเอามาบีบแล้วชิมดูนะคะ มีรสอะไรคะ รสเปรี้ยว เห็นน้ำปลาไหมคะ น้ำปลาก็จะมีรสเค็มใช่ไหมคะ แล้วก็มะระ อย่างเช่นมะระ มะระก็จะมีรสขม อ่า เห็นน้ำตาลในห้องครัวไหมคะ เด็กๆเราเอามาชิมดูนะคะ อ่า ก็จะมีรสหวานใช่ไหมคะ ต่อไปคือหูใช่ไหมคะ หูใช้ในการรับฟังเสียงต่างๆรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเสียงคุณพ่อคุณแม่ที่คุยกับเรา เสียงของน้องหมาใช่ไหมคะ ที่เห่า อ่า มีเสียงด้วย หูใช้ในการรับฟังเสียงต่างๆนะคะ ต่อไปคืออะไรคะ มือ มือใช้ในการหยิบจับสิ่งของ ลองจับหน้าเด็กๆดูสิคะ คุณสาวจับหน้าคุณสาว นุ่มๆใช่ไหมคะ อ่า มือใช้ในการหยิบจับความรู้สึกนุ่มแข็งใช่ไหมคะ ความร้อน ความเย็นใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้า เดี๋ยวครูสาวจะพาเด็กๆมาฝึกทักษะทดสอบนะคะ ว่าเด็กๆจะรู้จักการสังเกตแยกแยะยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ จากหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบจากกระดานอัจฉริยะของเราค่ะ มาเลยค่ะ อ่า ภาพไหนแตกต่างกันคะเด็กๆ ช่วยตอบครูหน่อย อ่า ถูกต้องค่ะ จิ้งจอกกำลังเล่นกลองใช่ไหมคะ อ่า ลองจิ้มดู อ่า เก่งมากเลย ภาพต่อไปค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตนะคะ ผลไม้นะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่ สาม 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 แล้วอะไรคะ แตงโมมีหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ อ่า ลองกดดูค่ะ เอ๊ะเก่งมากเลยตอบถูกนะเนี่ยอ่ะข้อต่อไปค่ะ สังเกตนะคะภาพไหนต่างกันเอ่ยดูลักษณะสีสิคะอ่าตอบถูกอะไรคะหน่อไม้ใช่ไหมเอ๊ะเก่งมากอ่าภาพต่อไปเด็กๆสังเกตนะคะภาพไหนแตกต่างกันมีเห็ดอยู่เท่าไหร่คะสามแล้วมีหัวหอมใช่ไหม ตอบถูกหรือเปล่าลองจิ้มดูสิคะเด็กๆค่ะอ้าวถูกต้องเยี่ยมมากเลยอ่ะภาพต่อไปนะคะเด็กๆสังเกตนะคะลักษณะสี นะคะแล้วก็ลักษณะรูปร่างอ่ะภาพไหนคะแตกต่างกันรูปร่าง ภาพนี้ภาพนี้อ่าถูกต้องภาพนี้ค่ะ เก่งมากเลยอ่าหลังจากที่เด็กๆได้ทดสอบไปแล้วนะคะความเข้าใจในการสังเกตลักษณะของสีรูปร่างแล้ว
เด็กมาทำใบงานนะคะ ให้เด็กนักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ